Unbox Art Toy นะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง gr สิบสี่ the studio กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำ Unbox Art Toy นะครับกระต่ายนั่นเองครับ ก็งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็จะเป็นน้องกระต่ายของเรา ที่เราได้ซื้อกันมา ที่เราได้ซื้อมานะครับ งั้นเดี๋ยวเราไป unbox กันเลย มีลวดลายของน้องกระต่ายตรงนี้นะครับ มีป้ายให้เราดูด้วย อืม ซึ่งผมเคยสุ่มตัวนี้เป็นตัว เป็นตัวแรก เป็น เป็นอาร์ทอยตัวแรกนะครับ ของผม ซึ่งเป็นที่เราได้ตัวไหน เดี๋ยว เราได้ตัว เอ่อ ทำไมเราได้เป็นตัวไหนอ่ะ อ่า อันนี้มันจะเป็น ผมเข้าใจนะครับ อันนี้มันจะเป็น นี่มันจะเป็นลวดลายของการ์ดเฉยๆส่วนตัวนี้คือ เราได้เป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งมีมันจะมีบอกอยู่ข้างกล่อง ซึ่งเราได้เป็นตัวนี้ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะครับ นี่มันจะมีรอยปะตัวนี้ มันจะมีเป็นรอยตรงนี้ให้เราฉีกได้นะ กัดลวง นี่ฉีกได้ อุ้ย ฉีกไม่ตรงอ่ะ อ่ะ นี่อะไร นี่ น่ารักมากเลยครับ ก็จะเป็นตัวน้องกระต่ายตัวสีชมพู นี่นะครับ นี่ เหมือนในรูปเลย นี่ เหมือนในรูปเลยนะครับ อืม น้องก็จะทำท่าเหมือนในรูปด้วย นี่ อืม น่ารักมากเลยนะครับ สามารถเอาไป วางตั้งโชว์ได้นะครับ และแถมในกล่องยังมีอีก เก้าแบบให้เลือกซื้อนะครับ มีอีกเก้าแบบเลยนะครับ สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ ที่มินิโซ ไม่ก็ ร้าน ป๊อปมาร์ทอาจจะมีนะครับ แต่ว่าผม ผมซื้อน้องตัวนี้มาจาก มินิโซนั่นเอง สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า น้องน่ารักมาก แล้วเจ้าตัวน้องตัวนี้นะครับ วัสตัวผิวนะครับ ก็จะเป็นผิวแบบ คล้ายๆกับอ่า อ่าเป็นปุยนุ่มเล็กๆ ปุยนุ่มเล็กๆนะครับ เป็น เป็น เป็นเส้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ มีหางตรงนี้ ก็จะเป็น น้องกระต่ายแบบทั่วๆไปสีชมพู ตัวสีชมพูมีแก้มสีชมพูมี มือก็เป็นสีชมพูนะครับ ซึ่งน้องตัวเนี้ย จะมีชื่อว่า แล้วตัวตัว การ์ดนะครับ ก็จะเป็น การ์ดที่มี เป็น เป็นการ์ดที่เป็นกระดาษที่ ไม่ค่อยหนามากนะครับ เป็น เป็นการ์ดที่ เป็นการ์ดที่ ไม่บางจนเกินไป แล้วก็สามารถ น่าจะสามารถกันน้ำได้ด้วยนะครับ แล้วก็วัสดุ แล้วก็ แล้วก็ เขียนในการ์ดก็จะมีเป็นชื่อบริษัท ก็จะมีเป็นชื่อบริษัท แล้วก็มีชื่อ ก็จะมีเป็นชื่อบริษัท แล้วก็ มีเป็นชื่อ ชื่อรุ่นน้อง ชื่อ ชื่อรุ่นของกล่อง แล้วก็จะมี
ก็จะเป็นคำภาษาจีนนะครับ ซึ่งคำแปลก็อยู่ด้านใต้นี้เลยนะครับ
ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วน้องเนี่ยผลิตปี สองพันยี่สิบสาม แล้วตัวกลาสก็ แล้วตัวการ์ดก็จะมีขอบเป็นสีชมพู ทั้งสองด้านเลยนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ กับเจ้าตัวน้องตัวนี้ น้องน่ารักตัวนี้นะครับ บ๊ายบาย